เริ่มเลยหนึ่งสองสาม
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควายคอคน
อ่า
คอระฆัง
อืม
งองู
อือฮึ
งอจาน
อือฮึ
ชอชิง
อือฮึ
ชอช้าง
อ่า
ซอโซ่
อือฮึ
ชอเชอ
อ่าชอเชอ
ยอหญิง
อ่าดอ
ชดา
อืม
ตอประตัก
อ่า
ทอฐาน
อืม
ทอมันโท
อืม
ทอผู้เฒ่า
อือฮึ
นอนเนน
อืม
ดอเด็ก
อืม
ตอเต่า ถอถุง
อืม
ทหาร
อืม
ทอทอง
อืม
นอนหนู
อืม
บอใบไม้
อืม
อืมปอปลา
อืม
ผอผึ้ง
อืม
ฝอฝา
อืม
พอพาน
อืม
ฟอฟัน
อืม
มอสำเภา
อืม
มอม้า
อือฮึ
ยอยักษ์ ยอยักษ์ รอเรือ
อืม
ลอลิง
อืม
วอแหวน
อืม
สอสลา
อืม
สอฤาษี
อืม
สอเสือ สอหีบ อืม
รอ
รอจุฬา
อืม
ออ่าง
อืม
ฮอนคู่จุกกิ
เอ้ยฮอนกฮูกอะไรครับฮอนกฮูกจุกี้เหรอ
ฮอนคู่ ฮอนคู่กว้างมาก
กว้างกว้าง <laughs> ค รับ
I want to see.
อ่าสี่ขวบหนึ่งเดือน โอ เค bye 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 bye
I see video. Bye bye.
bye bye good night
จะมาลงไม่อยู่ไม่ดู Bye.
โอเค